เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนเสร็จผมก็เอาไปใส่กล่องเหมือนเดิมนั่นแหละ
ขามันหัก
แมวแมวครับออกอากาศอยู่ครับแมวแมว
มันเป็น
ไม่แค่
เกรงพระใจนิดนึง
ใจเย็นคน ตั้งจิตอบใจหน่อย
ใช่สิ ใช่สิ ลูกตัวเองมันก็แค่นี้แหละ
คลิปผมแค่หัวร้อนนะแต่เองอะเองอะหนักกว่า
อะไร จะเล่นอะไร
ยาว
เป็นอะไรกันเลย
อะไรเนี่ย
กว้างสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เพื่อนผมเข้าใจด้วยเล่นอะไรกันนิ้วเนี่ย
กว้างวงกลมสามนิ้วนี่ก็หูมือมาแล้วนะ
อะไรนะอะไรสามนิ้ว
ไซส์ฝรั่งยังสู้ไม่ได้นะ
อะไรครับ
เอาข้อมือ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 แม่บอกข้อมือคิดอะไรกัน เออใครคิดแบบเขานี่ทุเรศมากเลยเนี่ยบอกตามตรง
ผมผมงงอ่ะ
ผมผมนึกถึงแบบประมาณว่าท่าลูกเสือสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดอะไร
ผมหมายถึงขนาด
ตกลงนี่เราจะคุยงานวิกฤตหรือเราจะคุยเรื่องรั่วเนี่ยเฮ้ย โอ้ตาย
โอ้
นอนได้แล้วเสียสุขภาพหมด
ว้าว
เรียนไม่รู้เรื่องเช้า
ศาสตราจารย์นายแพทย์คุณหญิงด็อกเตอร์ แม่ผมพูดเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
เช้าจะเรียน
บ้านขีผัด
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
เรียนก็เหมือนกันแล้วพรุ่งนี้วัน
ไม่คิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฟังเสียงครับตอนแล้วผมไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
เป็นอะไรกันเลย
เสียงทับซ้อนแล้วตอนนี้
อันนั้นมันรถยนต์อันนี้มันคน
คนก็เหมือนกันแล้วมันอะไรเหมือนกันคนอะอะไรเยอะกว่ารถยนต์อีกแล้วบอบบางกว่ารถยนต์ด้วย
หัวเราะเรื่องอะไรกัน
หมอหน่วย
หัวเราะเรื่องผัดดอ ฟังดิฟังฟัง
เราต้องไปบำรุงรักษาเลี้ยงดู
เอาแบร์สักกระป๋องไหมเนี่ย
ไม่มีประโยชน์ โทษ
เอาแบร์สักกระป๋องไหม
เบรกกินแลนนะกินถั่วเขียวเม็ดเดียวยังได้คุณค่ามากกว่า
สุดยอดครับออกอากาศกูโดนกูโดนแน่แน่ กูโดนแน่แน่ เออ
ความแตกต่างระหว่างรถเลย
เออบริษัทซิลิบอสครับอย่าอย่ามาฟ้องผมนะครับ รายการเรารายการเราไม่เข้าเกี่ยวกับใครนะฮะ
จริง
รักแม่
ถั่วเขียวกำมือได้คุณภาพมาก
คุณแม่ของท่านกีฟครับ
แม่ครับ
แม่ของท่านกีฟถ้าฟังอยู่ท่าน
การ
ยอดครับ
ครับการกรุณาครับผมถ่ายรายการออก YouTube ครับผมไม่เอาไม่อยากโดนฟ้องครับ
เอาเราพูดในครอบครัว
มันออกอากาศทั่วโลก ตัวเธอ
เฮ้ยนี่นี่เล่นมุกสดกันหรือ
เฮ้ย
ท่านคิดตั้งใจสวิตหรือเปล่า
ฮะ
ตั้งใจส
ไม่ได้ service service อะไร
เอา
โปรโมทจะโปรโมทรายการเยอะ
เอา
ไม่มีสคริปต์รายการนี้สดตลอดไม่เคยมีสคริปต์
เออเกิดอะไรตอนที่ไปอยู่ไปเตรียมกับแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้เตรียมสด
ตอนนี้จะอัดกันหรือยังครับ
โอเค
มันไม่จ่าแล้วครับอัดไปแล้ว
มันมันเรียบร้อยแล้วล่ะครับต่อเลยคุยต่อเลยอ่ะ
ไปซะแล้ว
เอาล่ะเรามาคุยเรื่องทับซ้อนกันดีกว่า
เดี๋ยวนะ
เพราะตอนนี้เรื่องของเราทับซ้อนกันของบ้าน
เขาไปนอน
จะลงน้ำใส่กรอบอยู่
เฮ้ยรู้สึกว่า
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคุยกันไปก่อนคุยกันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำงานให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่เขาจะเดี๋ยวแม่ผมแพ้หัวแล้วทำงานก่อน
โพสต์ไม่ได้
มองก็ได้
เฮ้ย
โอ้ย
โอเคจ้ะหลังจากที่ท่านคลิปไปเนาะผ่านเรื่องคลิปผ่านจอมาแล้ว
คลิปผ่านจอ
เราก็จะรักท่านแม่มากขึ้น
เออ
รู้สึกว่า
เหมือนนั้นแม่เขารับมุกท่านคีบมาก
เลย
แต่คุณแม่เขารับคีบเอ้ยรับมุกท่านคีบมากเอาพูดผิดที่ครูก็
ชอบมากเลยอ่ะถั่วเขียวเม็ดเดียวยังได้คุณค่ามากกว่าแบรนด์อ่ะแบบ
แรง
เจ้าแล้วแล้วจะมีแบรนด์ทำไมแล้วแล้วจะมีแบรนด์
ให้เปลืองตังค์เลย
มีเอาไว้ให้จ่ายตังค์ให้คนผลิต
อะไรนี่โทรศัพท์อันนั้นมันอะไรอ่ะ
นี่มันไอพอดแม่ไปกดทำไมเราจับเวลาอยู่
ไม่ได้จับ
เอาแล้วมันหลุดได้ยังไงเราไม่ได้จับแล้ว
ก็แม่ยกขึ้นมาเฉยๆ
ก็มันโดนไง
อ่าไม่โดนแล้วมันจะลุกขึ้นมาได้เหรอ
ก็จับขอบขอบสิ
ก็เนี่ยแม่ก็จับ
อย่าไปจับตรงกลางสิจับขอบขอบจับเหมือนพิซซ่าพิซซ่ามาจับขอบมาตัวเองตัวเองเอาอะไรกับเขาเนี่ย
เขาชอบจับ
โอเคขอบคุณมากขอบพิซซ่า
เดี๋ยวพี่เราก็เห็นภาพเลย
ตัวเองก็อะไรกับตัวเองของเขาว่า
เขาบอกว่าจับจับเต็มทั้งดุนมันจะได้ไม่
ทั้งดุนเลยเหรอตัวเอง
อะไรดุนอะไร
จับทั้งดุนอะไรตัวเธอ
ดุนเลย
อ๋อพิซซ่าดุนพิซซ่าพิซซ่ามีดุนด้วยว่ะเฮ้ยมหัศจรรย์
อ้อยก็ได้
มีอ้อยได้ด้วย
สุดยอดดุนอะไร
เข้าไปยังไงอยากดู
ฟัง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 ที่หนูก็คุย
ไอยูไอยูรอดูต่อไป
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่หมายถึงไส้กรอกที่อยู่ตรงขอบพิซซ่าใช่หรือไม่
ใช่
ก็เลยบอกว่าเป็นดุน
ใช่ใช่
พูดถึงพิซซ่าแล้ว
ใช่
อยากคิด
ใช่ใช่อยากคิดลึกเลยเถิดลูกชีวิตจะไม่บันเจิดอยากคิดเลยเถิดชีวิตจะไม่บันเจิด
สาธุ
ขอขอ
ตอนนี้ผมไม่ได้คิดลึกอะไรครับผมอยากกินพิซซ่า
โทรสั่งได้ยังไม่เที่ยงคืน
ใครจะโทรสั่ง
ผมเป็นปัญหาปัญหามันไม่อยู่ตรงนั้น
ปัญหา
ปัญหาไม่อยู่ตรงที่เรื่องเงิน เงินครับ
อยู่ที่ป้าสีเงินไง
ได้ครับแม่เขาเดาใจผมอยู่อีกครับ
โอ้โหสุดยอด
ป้าสีเงินป้าสีเงินไม่อนุญาตก็อดเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้คุณแม่สุดยอดครับท่านคลิปคุณแม่ท่านนี่ยกนิ้วให้
นะฮะแม่ผม
กดไลค์สักล้านครั้ง
คือผมกินพิซซ่า
แล้วเราจะรักแม่มากขึ้น
ถูกครับถูก กดไลค์
แล้วเราจะรักคุณแม่มากขึ้น
โอ้รักน้อยๆลูกแต่รักเยอะๆนานๆหน่อย
นาน
โอ้
ถึงก็ถึงก็ปล่อยมุกกันเลยทีเดียว
ปรบมือให้หน่อยครับ
เย้
ปรบมือให้ท่านแม่หน่อยครับ
แปะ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 ลาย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 
โทรไปคุยกับแม่บ้างว่าเนี่ยที่บ้านอ่ะ
แม่อะ อะไร
หนูหนูอะพวกหนูอะ
ทำไมอะ
โทรไปคุยกับแม่บ้างเปล่า
หนูคุยทุกวันหนู
แม่เขาอยู่บ้านหลายคนแม่เขาอยู่บ้านเขาไม่เขาไม่อะไรขนาดนั้น
แม่นึกว่าอยู่หอ
แม่ผมนั่งยิ้มอยู่ข้างๆ
หนูก็อยู่หอแต่ว่าหนูก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันค่ะแม่ โทรมาทุกวันเลยค่ะ
โทรมาบอกว่า
แม่
โทรมาบอกว่า
โทรมาบอกว่า คุณ แม่ก็คุยกันตามภาษาครอบครัวพอเวลาเงินช็อตที่ไรก็คุยกันบ่อยขึ้น
นั่นไงเรื่องเงินเห็นไหมปกติ
บ่อยขึ้นอาทิตย์นี้รู้สึกจะไม่พอใช้นะ เพิ่มเพิ่มหน่อยแม่
กดไลค์เลยทีเดียว
แม่รักหนู
ครับเดี๋ยวจากอาทิตย์แม่ครับเดี๋ยวจากอาทิตย์มันจะเปลี่ยนเป็นวัน
โอ้หนูรักแม่มากเลย หนูรักแม่
รักตอนที่แม่โอนตังค์ให้นี่แหละ
ไปไป
รักแม่ทุกตอนครับ
โอ้ แบบ
แม่หนู จริงๆแล้วแม่เนี่ยต้องรักทุกวันก่อนที่จะไม่มีแม่ให้รักใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ที่สุดเลย
แต่ถ้าวันไหนแม่ไม่โอนตังค์ให้ก็
ก็อย่าคุยกันเลยนะ
จะรักเป็นพิเศษ
จะหยุดรักไปก่อนหนึ่งอาทิตย์
ขอขอพูดตรงๆนะ
จะพยายามรักเป็นพิเศษ
ขอขอพูดตรงๆนะพูดพูดตรงๆจากใจนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วเราคุยอะไรกันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงที่เราไม่กินกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
รายรายการเราลืมลืมรายการ
ลืมลืมไปลืมไป
รายการเรา
พี่แอดมิน
เรารั่ว
โชคดีในการทำงาน
พอดีมีแขกพิเศษครับคือคุณแม่ครับมีแขกพิเศษเป็นคุณแม่ครับไม่มีอะไรมากแขกพิเศษมาถึงไป ไป
ดีแล้วรักพ่อรักแม่ลูกดีมาก
คุณแม่
ผมจะได้เงินเดือนผม
ขึ้นนอนแล้วครับ
สวัสดีจ้า
ผมจะได้เงินเดือนผมเพิ่มครับอยากรู้
จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่มให้หนูแล้วค่ะคนละห้าสิบบาทนะ
เยอะมากมายมหาศาล
มาม่าสิบ
ครับ
ไปแล้ว
คุณแม่ไปนอนแล้วครับ
ค่ะแม่
คุณคุณแม่คุณแม่ไปนอนแล้วครับโบกมือว่าโบกมือไม่บายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
รักคุณแม่มากเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากเลยที่มาร่วมรายการ
เลิฟเวอร์กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
นะเราพอดีเออมีแขกพิเศษมาเซอร์ไพรส์นะครับก็เลยอ่ามีเรื่องก็เลยไปรั่วกันกับแขกมาเซอร์ไพรส์
ขอขอพูดขอขอพูดตรงๆจากใจว่าณปัจจุบันนี้
มันก็แค่โดนัทใช่ไหม
ถูกต้องครับมันก็แค่โดนัทมันก็แค่กินครีมนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันก็แค่พิซซ่า
มันมันก็แค่พิซซ่าก็แค่อันดุนๆนะจับขอบขอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
แบบแล้ว
ชีวิตเปลี่ยน
อย่าพูดถึงพิซซ่า พูดถึงพิซซ่าผม
เดี๋ยว
อะไรอะ
ขอขอวกกลับเข้าไปในเรื่องก่อน เรื่องไอ้สองมิตินี่กลายเป็นพิซซ่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่แม่กูมาเรื่องคุยเรื่องนั้นแหละนะ
ตั้งแต่มีแขกพิเศษมาเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์